ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ทักมาถามว่าอ่า Unlock Tool น่ะมันทำตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมทำใบพงบายพาสอะไรได้ไหมนะครับ ตัวพี่ๆสามารถอ่า กดค้นหาหรือว่าตรวจสอบเองได้เลยนะครับ ว่ามันทำได้หรือเปล่า โดยที่เรายังไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ เรายังไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของ unlock tool dot net ตัวนี้นะครับ มาอยู่ที่หน้า เบื้องต้นก็ได้ครับ หน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ unlock tool dot net ตัวนี้นะครับ เข้าใช้งานฟรีได้เลย ยังไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก็ เข้ามาตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ เราสามารถกดมาดูที่ Support Model ตัวนี้ครับว่า มันสามารถทำอะไรรุ่นไหนได้บ้าง เราก็มาดูมาค้นหาตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Vivo นะครับ เราเข้ามาดูได้เลย มันก็จะบอกว่ามันสามารถ Factory Reset ได้ Erase เอฟ อาร์ พี ปลดอีเมลได้ครับนี่ครับ เราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ในส่วนของ iPhone นะครับ เราอยากจะดูว่ามันสามารถที่จะ bypass รุ่นไหนได้บ้างนะครับ bypass รุ่นไหนได้บ้าง เราส่วนมากผมจะกดที่ดาวน์โหลดนะครับ กดที่ดาวน์โหลดเนาะ มาอยู่ที่หน้านี้ปุ๊บ หลังจากมาอยู่ที่หน้านี้ครับ ผมจะกด Ctrl F ที่แป้นพิมพ์นะครับ Ctrl บวกตัว F นะครับ มันจะขึ้นปุ่มนะครับ ขึ้นหน้าต่างสำหรับพิมพ์ค้นหานะ อย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะ bypass iPad iPhone อะไรเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นผมพิมพ์ว่า iPhone นะครับ O N E นะ iPhone อะไรล่ะ iPhone เจ็ดไหม iPhone X อ่ะ iPhone X นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม มันก็จะบอกเด้งมาที่หน้าข่าวสารที่เขาอัปเดตครับ ที่เขาบอกว่า Unlock Tool เนี่ยสามารถ bypass นะครับ iPhone เจ็ด จนถึง iPhone X อย่างเงี้ยครับผม อ่า อย่างเงี้ยครับ ที่ที่เราเจอมา หรือไม่เป็น iPad บ้างล่ะครับ iPad เนาะ พี่ก็พิมพ์ไปเลยครับ iPad iPad อะไรอ่ะ iPad Air ไหม ครับ เอ ไอ อาร์ นะครับนะ มันก็จะเด้งไปสู่หน้าที่เป็นข้อมูลได้เลย บอกว่ามันสามารถค้นหาตัวเนี้ย หรือว่าเจอข้อมูลที่เป็น iPad นะครับ อยู่ เจ็ด ข้อมูลนะ เจ็ด ข้อมูลที่ตรงกัน เราสามารถกดเลื่อนลงได้ครับ เราก็จะรู้ได้เลยครับว่า มันเนี่ยรองรับได้สูงสุดประมาณ Air สอง นะครับ แล้วก็ mini หรือว่า Gen ห้า Gen หก Gen เจ็ด ได้ประมาณนี้ครับ Pro Pro สิบจุดห้า Pro สิบสองจุดเก้า มันก็จะรองรับประมาณนี้ครับ นี่คือหลักที่ผมใช้อยู่นะครับว่า ไอโปรแกรม Unlock Tool เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันรองรับการบายพาสได้ถึงรุ่นไหน เราสามารถ กดเข้ามาเพื่อที่จะค้นหาด้วยตัวเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องทักมาถามผมบ่อยๆก็ได้นะ ผมก็ บางทีติดงานอยู่ยังไม่ได้สะดวกตอบบางทีผมเองก็จำไม่หมดหรอกครับ ผมก็อาศัยการค้นหาแบบนี้เหมือนกันนะ ก็พี่ๆก็ลองไปทำตามดูเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ Unlock Tool มันเป็นโปรแกรมอะไร จะทักเข้ามาถามซื้อนะครับ ถามว่ามันทำอะไรบ้างได้บ้างเนี่ย บางทีมันบอกไม่หมดนะครับ บอกไม่หมดจริงๆ มันอัปเดตบ่อย อัปเดตทุกวัน วันนี้ทำอะไรได้ วันพรุ่งนี้มันอัปเดตมา วันมะรืนอัปเดตมาอีกนะครับ บอกแทบไม่หมดนะ เพราะฉะนั้นก็พี่ก็เข้ามาศึกษาดูเนาะ จะจะซื้อโปรแกรมอะไรก็ตามทักมา ถามราคาได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลการใช้งานพวกนี้ก็พี่ๆสามารถศึกษาตรงนี้ได้เลย รวมถึง สามารถกดเข้าไปดูที่วิดีโอ YouTube นะครับ เขามีทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นะครับสองเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานตัวโปรแกรมตรงนี้พี่ก็กดเข้าไปดูได้เลยว่า มันทำรุ่นไหนอะไรได้บ้าง เข้าไปดูได้เต็มที่เลยครับ ตัวนี้นะ เข้าไปดูได้เต็มที่เลยเห็นไหม ฟรีครับตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม กดเข้าไปดูได้ฟรีเลยครับ รวมถึงอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปเนาะว่ามัน support หรือว่าทำอะไรรุ่นไหนได้บ้างก็เข้าไปดูที่ตรงหัวข้อการ support ของเขาได้เลยนะครับ <coughs> มันจะอยู่ข้างบนหัวเนี่ย support model ตัวเนี้ยสามารถ คลิกเข้าไปดูรุ่นได้เลยว่ารุ่นนั้นเนี่ยมัน support ไหมเนี่ยเราเข้าไปดูเองได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ